โอโอเคครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเพื่อนผมนะครับ โอเค เปิดไมค์ได้เพื่อน โอเคนะ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ กดไปเลยครับ กด กดไปเลยครับผม โอเค เราจะหนึ่งหนึ่งฟลอเรนติโน่ครับ โอเค
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ผมบอกเพื่อนผมแล้วว่าให้เอาฟลอเรนมาด้วยนะครับ ผมขอเร่งเสียงสักครู่นะครับ เอาล่ะเรากดไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม โอเค ฟลอเรนติโน่เนาะ ถ้าสมมุติถ้าผมอัดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย น่าจะกระตุกน่าดูครับ นะทุกคน โอเคมาครับ ฟลอเรนติโน่นะครับผม วันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนผมนะ ฟลอเรนติโน่ก็ ผมจะอ่อนให้เขานะครับ ผมจะไม่ลำแบบเต็มสูบมากเกินไป มันอาจจะกระตุกนะครับ เออ เครื่องผมอัดหน้าจอไปด้วยกับ เออ เล่นไปด้วยมันน่าจะไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะเอาชนะเพื่อนผมได้หรือเปล่านะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเค เริ่มแล้วนะครับ ทับหนึ่งนำนะครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
รองเท้าเกาะนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราคุย เราท้าทายเพื่อนก่อน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
นะครับ
ว้าว
โอ้ ดอกว่าว วิวสองแล้วครับ
ว้าวลุยแล้วนะ
วิวสองแล้วครับ
ลุยแล้วนะ
เพื่อนผมก็ลำเป็นนะเนี่ยลำโหดด้วยครับ
รำกันเถอะ
โอ้ กระตุก
สอง ลุยละหนึ่ง
โคตรกระตุกอะ แต่ว่าเราก็จะลงอยู่ดีครับ เราจะไม่ตัดอะไรงั้นนะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
frame rate ตกด้วยครับ เอาละครับ
หนึ่ง
Frame rate ตกด้วยครับผม ค่อนข้างแย่เราจะหาเพื่อนแล้วครับ
ท่านมาดวลกับข้าสอง
โอ้ไม่ เราจะแพ้เพื่อนเราไม่ได้นะ มาสิ
ลุยแล้วนะ
มาสิเพื่อน
มาเริ่มเต้นรำกันลุยแล้วนะ
ต่างคนต่างว่าวน่ะ อาจจะกระตุกนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เอาเซตนี้เลย จะเป็น Spear of Longinus นะครับ ที่ผมจะออก Spear of Longinus นะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รักเชื่อ
โอ้ไม่นายขัดดอกเรา
เออ
นายขัดดอกเราทำไม เรียบร้อยครับเพื่อน เพื่อนขัดดอกผมอะอืม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ผมลดเสียงลงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ได้เท่านี้ เสียงในคลิปค่อนข้างที่จะดังหรือเปล่า ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ
ว้าวเชื่อ
โอ้ปาดอกไม่ออก frame rate สิบโอ้ frame rate เลยสิบแปดอ้ออ้ออ้อ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ค่อนข้างที่จะกระตุกเลยครับ โอเคสักครู่นะครับ ผมขอเปิดก่อนนะครับ มาแล้วครับ เครื่องก็จะทำให้
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่างเอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
มีเสียงหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มันอยู่ใกล้มากเลยแหละ
มาเริ่มเต้นรำ
ก็
ลุยแล้วนะ
เราจะแตก
มาเริ่มเต้นรำกัน
โอ้กิน
ลุยแล้วนะคือแค่
ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะฮะหัวหน้าผมผมต้องเอาจริงแล้วฮะ อืม ไม่ไหวแล้วครับ อ่า คอสเคปครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกก็คือซอสเคปนะ โอ้ไม่ ฉันไม่ ฉันอันติไม่โดน ปาดอกโดนนะฮะ ท่านบอกว่าเล่นไม่เป็นนะ เพื่อนผมบอกว่าเล่นไม่เป็นนะผม แต่ว่าผ่านอันติผมได้ทีนึงนะผม ผ่านอันติผมได้ทีนึง แต่ว่าผมบอกเพื่อนผมไปแล้วว่าเล่นยังไงได้เล่นให้
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
โอ้ my โอ้ my god ตัดเลือด โอ้ my god โอ้ my god
Have been defeated.
โดนกดฮะ ผมโดนกดครับ ก็ดูดิ รองเท้าก่อกับตัดเลือดอะ เพื่อนผมบอกตัดเลือดก่อนเลย โอ้พระเจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปนะครับ คือว่าผมโดนเพื่อนกดยับเลยครับ
รวมกันเราอยู่
คือมันไม่เป็นเหมือนกับที่นัดกันไว้เนี่ยฮะ คลิปค่อนข้างที่กระตุก เพราะผมอัดหน้าจอไปด้วยครับ นะครับ
ว้าว
คอสเคครับผม
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะสอง
กระตุกกระตุกกระตุก แล้วผมเล่นฟอร์เรนด้วย โอ้โห กระตุกจัด เอ้ย ไม่ได้เบอร์ โดนแน่เลย โดนฟ้องแน่เลย ไม่ได้เบอร์ไว้ โอ้ my god
เก้าชิดยกจ้วงแทง
มานี่
ว้าวฮ่า
โอ้ไม่ดอกไม่โดนอย่างนี้ ตายเลยดีกว่า
Enemy ultimate.
ทูเช่
ค่อนข้างยับและ ในระดับนี้เลย
รวมกันเราอยู่
ค่อนข้างที่จะยับเลยฮะ เล่นฟอร์เรนด้วย คู่นะครับ เอาเฟเวทลงหน่อยครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน มาดวลกับข้า
โอ้ทำไมฉันโดนเขากดอยู่ฝ่ายเดียวล่ะ ฉันโดนเขากดอยู่ฝ่ายเดียว เขาเก็บเสร็จแล้วก็ ทอยเลยครับ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้
ลุยแล้วนะ
ฟอสเคป ศูนย์สาม โอ้ยก็สกอร์ผมแบบโคตรหมา นี่แหละครับคนแก่ครับ
เชื่อ มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้ไม่ป้อมจะแตก
ลุยแล้วนะ
เอาละผมจะได้ส่วนแล้วแต่ป้อมผมไม่เหลือเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่เหลือเลือดหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ฟอสเคปครับ พลังแห่งฟอสเคปฮะ ป้อมไม่นะ เอาคีย์ผมไป
ลุยแล้วนะ สองเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย ฟิกดอกเขาตายป้อมแตก โดนไปศูนย์สามฮะ โอ้ไม่ก็ต้องแก้เพื่อนใหม่แล้ว ไปแล้วครับ แต่ยังไงคลิปนี้เราก็จะลงอยู่ดีนะ โอ้ไม่เพื่อนเนี่ยสิ
Enemy onslaught.
สี่ศูนย์ฮะโดนตบ ผมว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงผมในคลิปนี้มันดังเกินไปหรืออะไรเกินไปคอมเมนต์ได้นะครับ โอ้
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
หยุดเพื่อนหยุดแจ้งเตือนเข้ามา ห้าไอ้สี่ศูนย์ฮะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ฟลอเรนติโนหลุด
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ฟลอเรนหลุด จังหวะนี้แหละผมจะสวน
มาดวลกับข้า
โอ้ไม่แต่เขามีก่อเกิดอะ เขามีก่อเกิดไงเขามีก่อเกิด
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
ผมโดนไปสี่ศูนย์แล้วผมเอาเขาไม่ได้สักตัวเลยเพราะผมกระตุกอัดไปด้วยครับผมอัดไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยครับค่อนข้างที่กระตุกเลย
เก้าชิดยกจ้วงแทง แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
มา
ลุยแล้วนะ
ทรมานมาก
มาเริ่มเต้นรำกัน บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เอาละครับ จะเล่นแบบไม่พูดนะ ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเอาจริงแล้วครับ
ลุยแล้วนะ ว้าว ว้าว
ว้า
Bloodbath.
เหี้ยห้าศูนย์ เพื่อนผมโหดจัดแต่ผมอ่อนในเพื่อนครับ ที่จริงผมก็รับบอกเลย สิบสามวินาทีครับ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าว ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Your tower has been
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เป็นไงกันบ้าง ผมแพ้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ